หาก Oumuamua มาจากระบบดาวอื่น มันอาจมาจากดาวแคระแดงที่มีอายุยืนยาว นักวิทยาศาสตร์ระบุว่ามีดาวหลายดวงที่เข้าข่ายเป็นดาวแม่ที่มีอารยธรรมที่ก้าวหน้าและมีอายุยืนยาว พวกเขาอาจเป็นเพื่อนบ้านของเราที่ส่งยานมาทักทาย แม้ Oumuamua จะไม่มีสัญญาณชีวภาพที่ชัดเจน แต่การมีอยู่ของมันยืนยันถึงความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของอารยธรรมที่สามารถเดินทางระหว่างดวงดาวได้ นี่คือการเปิดประตูสู่สาขาใหม่ของการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่เน้นไปที่เทคโนโลยีไม่ใช่แค่ชีววิทยา การเร่งความเร็วที่ไม่ใช่แรงโน้มถ่วง ถูกมองว่าเป็นหางพลังงานที่มองไม่เห็น เป็นร่องรอยของการทำงานของเครื่องจักรต่างดาวที่ละเอียดอ่อน เป็นสัญญาณที่ถูกถอดรหัสออกมาจากฟิสิกส์ เป็นหลักฐานที่ฝังอยู่ในข้อมูลดาราศาสตร์ เรื่องราวของ Oumuamua ทำให้ผู้คนทั่วโลกแหงนหน้ามองฟ้า ทุกคนต่างสงสัยว่ามีอะไรอีกที่กำลังเดินทางมา วัตถุชิ้นนี้ได้ทำลายกำแพงทางความคิดของเรา และทำให้การค้นหาผู้มาเยือนจากต่างดาว กลายเป็นการค้นหาที่เร่งด่วนและมีความสำคัญ ในขณะนี้ Oumuamua ได้จากเราไปแล้ว มันกำลังพุ่งทะยานออกจากระบบสุริยะด้วยความเร็วสูง ทิ้งไว้เพียงหลักฐานที่ถกเถียงกันไม่จบสิ้น และคำถามที่ยังคงก้องอยู่ในห้วงอวกาศ ว่ามันเป็นดาวหางหรือเป็นใบเรือสุริยะต่างดาว Oumuamua อาจเป็นแค่ดาวหางธรรมดาก็ได้ แต่ก็อาจเป็นผู้บุกเบิกของการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว การปรากฏตัวของมันคือเครื่องย้ำเตือนว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล และประตูแห่งการค้นพบที่แท้จริง อาจถูกเปิดออกแล้ว